สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนนะคะ แล้วก็รายการเทศบาลนครภูเก็ตเพื่อประชาชนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศของประเพณีงานพ้อต่อ ประจำปี 2566 นะคะสำหรับปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 14 กันยายนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมนะคะว่าบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรบ้างค่ะเราไปกันเลยนะคะ
ในงานปีนี้ก็จะมีขบวนแห่ขนมเต่าหรือตัวกู ประเพณีพ้อต่อคือชื่อเรียกวันศาสตร์จีน ของชาวไทยเชื้อสายจีนภูเก็ต ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน โดยจะมีการเซ่นไหว้ในสถานที่สำคัญของชุมชนต่างๆ ซึ่งจะมีของไหว้เป็นกับข้าว อาหารต่างๆ โดยทุกครั้งที่มีการจัดพิธีกรรม จะมีการอัญเชิญพ้อต่อก๊งเป็นประธานในพิธีและที่ขาดไม่ได้คือขนมเต่าสีแดงหรือตัวกู ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญ และขาดไม่ได้ในประเพณีพ้อต่อ เพื่อความเป็นสิริมงคล ความโชคดี อายุยืน และมีความเชื่อว่าใครได้กินจะโชคดีมีความสุข ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ต ที่มีอยู่หนึ่งเดียวในประเทศไทยให้คงอยู่สืบไปนอกจากนี้เทศบาลนครภูเก็ตได้จัดจุดถ่ายรูปเช็คอินประเพณีพ้อต่อที่บริเวณสี่แยกธนาคารชาร์เตอร์ บริเวณวงเวียนสุริยเดชหรือวงเวียนน้ำพุ และประตูทางเข้าอาร์มพ่อตกงบางเหนียว เพื่อเพิ่มเสน่ห์ของเมืองภูเก็ตที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างมีสไตล์ เช็คอินกันแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กงานประเพณีพ้อต่อจังหวัดภูเก็ต 2566 แชร์คลิปและภาพถ่ายสวยๆกันได้ทาง Facebook Page เทศบาลนครภูเก็ต
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาร่วมกันเที่ยวงานประเพณีพ้อต่อของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ประจำปี 2516 นะคะณพ้อต่อกงบางเหนียวค่ะ ซึ่งภายในงานก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 14 กันยายนเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 5 โมงเป็นต้นไปนะคะ ค่ะอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมกินที่ไหนนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจเทศบาลนครภูเก็ต ทาง Facebook นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube เทศบาลนครภูเก็ตค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย